สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Memont tarot channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมนจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าโชคลาภของคุณนะคะ มาจากช่องทางไหนนะ ในอีก1เดือนข้างหน้านี้นะคะ ว่ามาจากอะไรนะ เดี๋ยวเราจะแบ่งกองไพ่ทั้งหมดเป็น3กองด้วยกันนะคะ ขออนุญาตสับไพ่นะคะ กองที่1ค่ะ ใบที่3นะคะ กองที่2ค่ะ โชคลาภของคุณมาจากช่องทางไหนคะ ขออีก1ใบนะคะ กองที่3ค่ะ ใบที่2ใบที่3ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันทีละกองนะคะ เพื่อนๆนะคะ ตั้งสมาธินะ แล้วเลือกนะคะ ถ้าใครไม่สามารถเลือกจากไพ่นะ สามารถใช้ตัวแทนสัญลักษณ์ก็คือเป็นลูกแก้วด้านหน้านะคะ กองที่1จะเป็นสีฟ้าค่ะ กองที่2เป็นลูกแก้วสีใสนะคะ กองที่3เป็นสีชมพูค่ะ เลือกกันได้แล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมนจะเริ่มต้นกันที่กองที่1กันก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กองที่1กันเลย เป็นลูกแก้วสีฟ้านะคะ เปิดแล้วนะ 8ถ้วย 9ถ้วย โอ้ 10ดาบค่ะ มา สำหรับกองที่1นะคะ ไพ่ที่คุณได้ขึ้นมานะ สำหรับช่องทางของโชคลาภของคุณนะคะ ว่าโชคลาภจะมาจากช่องทางไหนได้บ้าง เพื่อนๆดูว่ามีไพ่ถ้วยขึ้นมา2ใบนะคะ แล้วก็ไพ่10ดาบขึ้นมานะ มี9ถ้วยนะคะ 8ถ้วย แล้วก็10ดาบค่ะ โชคลาภของคุณจะมาจากช่องทางไหนได้บ้างนะ ต้องบอกว่าถ้าในชีวิตคุณนะคะ รู้จัก ผู้ชายลักษณะนี้อย่างเช่นคนที่เขาพูดเก่งอะค่ะ คารมดี ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เนาะ เรียกได้ว่าเหมือนกับ เป็นคนที่รู้จักบริหารเสน่ห์ของตัวเองอะค่ะ อาจจะมีอายุประมาณนึง แล้วก็บุคลิกดูดีค่ะ พูดเก่งเนาะ อาจจะมาจากคนนี้ที่เขาชักชวนให้เรา ทำอะไรบางอย่างเนาะ ที่เป็นการต่อยอดนะคะ ทำให้เกิดช่องทางในการหารายได้ขึ้นมานะ แล้วก็มีในเรื่องของ8ถ้วยด้วยนะ 8ถ้วยก็คือการเดินออกไปจากอะไรบางอย่างนะ ช่องทางที่คุณจะได้มีโชคลาภนะ อาจจะหมายถึงการที่คุณมีการเดินทางก็ได้นะคะ เดินทางเห็นไหมในรูปก็จะมีในเรื่องของการเดินออกไปนะ มีข้าม แม่น้ำนะคะออกไปนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมีช่วงเนี้ยค่ะ มีการเดินทางเกิดขึ้น หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นสิ่งใหม่ออกจากสิ่งเดิมๆอะค่ะ ที่เราเคยทำเป็นประจำเนาะ ก็อาจจะเป็นช่องทางใหม่ทำให้เกิดโชคลาภตามมาได้นะคะ มีไพ่ใบหนึ่งขึ้นมาก็คือ10ดาบ หลายๆคนอาจจะตกใจนะ แต่จริงๆก็คือสื่อถึงว่า แม้ว่าดูตัวภาพอะค่ะ มันจะเป็นในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายเลย แต่โชคลาภอะมันอาจจะอยู่ในนั้นค่ะ อย่างเช่นคุณเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างเนาะ ที่รู้สึกว่าไม่มีทางออกเลย แต่พอเราลองนึกดูดีๆ หรือมองหาช่องทางดีๆแล้วอะค่ะ กลับเจออีกทางออกหนึ่งที่ทำให้คุณ เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เกิดโชคดีขึ้นมานะคะ คือต้องบอกว่ามันจะซ่อนอยู่ในปัญหาที่เราเจออยู่อะค่ะ ยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นเวลาที่เรา คิดประดิษฐ์อะไรสักอย่างหนึ่ง คิดค้นพวกนวัตกรรมใหม่ๆอะค่ะ เขาก็ริเริ่มจากการที่มองเห็นปัญหามาก่อนทั้งนั้นเลยว่าจะทำอะไรให้เราสะดวกสบายขึ้นใช่ไหม อย่างอันเนี้ยโชคลาภของคุณมันก็จะมาในแนวว่า มีเกิดปัญหาขึ้นมา แล้วคุณก็จะมองหาแนวทางแก้ปัญหานั้นน่ะ จนทำให้คุณเกิดช่องทางในการสร้างเม็ดเงินหรือสร้างโชคดีขึ้นมาให้ตัวของคุณเองนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับกองที่1ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกองที่2กันนะ สำหรับกองที่2นะคะ จะเป็นลูกแก้วสีใสนะคะ แต่ถ้าใครมองในกล้องอาจจะกลายเป็นสีน้ำตาลเนาะ เพราะว่าสะท้อนกับฐานที่เป็นไม้นะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยค่ะ ว่ามีไพ่อะไรบ้าง King of Cups นะคะ The Emperor ไพ่จักรพรรดิ ไพ่เก้าดาบ มา โห โชคลาภของคุณจะมาจากช่องทางไหนได้บ้างคะ มาดูไพ่3ใบนะคะ ไพ่ที่คุณได้คือ King of Cups ค่ะ หรือราชาถือถ้วย The Emperor ไพ่จักรพรรดิมาทั้งราชามาทั้งจักรพรรดินะคะ แล้วก็จบที่ไพ่9ดาบนะคะ โชคลาภของคุณนะคะ มาจากคนที่มีอายุมากกว่าคุณแน่นอน มาจากคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเมตตาทั้งหลายนะ อาจจะเป็นคนที่บ้านนะคะ หรือบุคคลที่ทำงานนะคะ ที่เขามีความเอ็นดูในความสามารถในความขยันของคุณนะ ดู The Emperor สิคะ สามารถหมายความถึงบอสของคุณเจ้านาย คุณลุง คุณพ่อใครก็ได้นะ ที่เป็นเพศชายแล้วมีอายุมากกว่าคุณนะคะ อย่างน้อย 5 ปี 10 ปีขึ้นไปนะ เขาจะให้ความเมตตาเนาะ มี King of Cups ราชาถือถ้วยขึ้นมาด้วย แปลว่าคุณอาจจะได้รับความเอ็นดูเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการคิดมากวิตกกังวลไม่สบายใจนะ ต้องบอกว่าไพ่ออกมาบอกว่าโชคลาภอะมันจะมาหาคุณแน่นอนค่ะ มันเกิดจากการที่คุณเป็นคนที่ตั้งใจเนาะ แล้วก็จนคนอื่นนะคะเขามีความเมตตา มีความเอ็นดูคุณน่ะ ดูแล้วเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้ชาย เพศชายนะ ค่อนข้างที่จะเอ็นดูคุณ อาจจะมีการโปรโมทเลื่อนขั้น หรืออาจจะมีการให้โบนัสอะไรบางอย่าง แล้วก็ให้โอกาสดีๆในการทำงานกับคุณนะคะ รวมถึงช่องทางในการหาเงินอื่นๆด้วยนะ ไพ่บอกว่าไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับกองที่2ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่3กันเลยนะ สำหรับกองที่3นะคะ จะเป็นลูกแก้วสีชมพู นี้นะ มาดูไพ่กองที่3กัน สำหรับไพ่กองที่3นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะคะ เป็นไพ่อะไรบ้างเอ่ย The Magician ค่ะ 3ดาบ ไพ่ The Hierophant กลับหัวนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับ 3 ใบที่ขึ้นมานะ มี The Magician ไพ่3ดาบ และ The Hierophant กลับหัว ต้องบอกว่าตัวอย่างไพ่ The Magician นะคะ มันหมายถึงว่าเกี่ยวกับความรู้ความสามารถ การใช้ความรู้ความสามารถของตนเองเนาะ เรียกว่าความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเฉพาะทางนะคะ โชคลาภของคุณนะจะเกิดจากการที่เป็นเรียกว่าความสามารถพิเศษของคุณน่ะ ไม่ว่าคุณอาจจะมีความสามารถเรื่องการร้องเพลงความสามารถเรื่องการ อ่าน การเขียน หรืออะไรก็ตามที่เป็นความสามารถเฉพาะทางคุณค่ะ หรือในสายวิชาชีพของคุณนะ รวมถึง มีไพ่สามดาบขึ้นมา คือ จริงๆแล้วเนื้อหาของไพ่อะมันไม่ได้เศร้าอย่างที่เห็นนะ เพราะในหัวข้อเราอะค่ะ เราถามว่าโชคลาภของเราอะจะเกิดจากอะไรใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าเกิดจากความสามารถของคุณน่ะ โดย เรียกได้ว่ามันจะเป็นความสามารถอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ไป healing จิตใจคนอื่นนะคะ ดูภาพเหมือนกับว่าเป็นในเรื่องของการที่ต้องมีการเยียวยาจิตใจอะ ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นการแบบให้กำลังใจคนอื่นค่ะ การเป็นไลฟ์โค้ชหรือว่าอะไรที่ เป็นสื่อไปในด้านของการ healing อะไรบางอย่างนะ การช่วยให้กำลังใจคนหรือว่ารักษาสภาพจิตใจให้ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วงเนี้ยค่ะ คุณใช้ความสามารถของคุณในการช่วยรักษาเยียวยา หรือว่าให้กำลังใจคนอื่นๆนะ ก็ต้องบอกว่ามันจะมีโชคลาภบางอย่างเกิดขึ้นนะ เขาจะเห็นถึงน้ำใจ เห็นถึง สิ่งที่คุณตั้งใจทำให้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะคะ พอไพ่ The Magician ขึ้นมา มันต้องเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะตัวจริงๆนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น The Hierophant จะเป็นกลับหัวนะ จริงๆ The Hierophant เป็นไพ่สังฆราชนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหมายถึงการสุขสงบหรือการที่แบบ การวิงวอนอ้อนวอน หรือเรามีการขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าพอกลับหัวแล้วเนี่ย จะหมายถึงว่าอาจจะเกิดจากบางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่คุณกล้าตัดสินใจลงมือทำ ต้องบอกว่ามันอาจจะตรงข้ามกับความแบบนิ่งๆ สงบๆนะคะ อันนี้อาจจะ ให้ความมั่นใจคุณเพิ่มขึ้นแหละ ก็คือประมาณว่า เป็นสิ่งที่คุณลงมือทำด้วยตัวเองเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถตัดสินใจทำได้ด้วยตนเอง โดยที่คุณนะไม่ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ต้อง พึ่ง ใครหรือพึ่งในด้านอื่นๆ เพื่อมาช่วยเยียวยาจิตใจค่ะ แต่คุณน่ะจะเป็นคนที่ช่วยเยียวยาจิตใจทั้งของตนเองแล้วก็ของคนอื่นนะ ด้วยตัวคุณเองเลย ด้วยทัศนคติด้วยมุมมองบางอย่างของคุณนะคะ โชคลาภของคุณก็จะมาจากตรงนี้นะ เขาอาจจะเห็นถึงตรงเนี้ยน้ำใจที่คุณมีแล้วก็ความสามารถของคุณอ่ะ อาจจะทำให้เกิดมีผลตอบแทนหรือสิ่งกลับคืนมาให้แก่คุณนะคะ ที่เห็นเป็นรูปธรรมนะ โอเคค่ะ สำหรับกองที่ 3 ประมาณนี้นะคะ ก็ทั้งหมดทำนายไปหมด 3 กองแล้วเนาะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะอยากให้มนทำหัวข้อไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุย sharing กันได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง Memont tarot channel ด้วยนะคะ มนก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ